สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SIGNO E-Sport Channel นะครับ
ใช่นะฮะ
ก็วันนี้นะฮะมีสินค้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยงวดนี้เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับอะไรนะ Accessory
Accessory เป็นใช่เป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วย
เป็นเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม เป็นชิ้นใหญ่นั่นก็คือเจ้านี่เลยนะฮะ
เจ้า
GT
101อ่า
S Cape
ใช่ S Cape
อีกอย่างนึงก็คือ S Cape นะ S Cape นั่นแหละนะครับอันนี้เป็นโต๊ะเกมมิ่งนะฮะเป็นโต๊ะเกมมิ่งรุ่นใหม่
ใช่ ใช่ เป็นไซส์เล็กของเรา
ล่าสุด
รุ่นน้อง
เล็กกว่าเดิมหน่อยนึง
นิดเดียว
นิดเดียวนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกวัสดุของมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะมาประกอบรีวิวให้ดูกันด้วย
อุปกรณ์ใช่ ใช่ฮะแล้ว
ถามว่าทำไมเวลาเรารีวิวเราต้องประกอบให้ดูเพราะถ้าเราไม่ประกอบให้ดู
คุณจะประกอบไม่เป็น
นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ใช่ฮะ
นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะ
มา
กรีดกล่อง
ใช่ฮะ
และแกะดูว่าด้านในเนี่ยมันเป็นอย่างไรและมีอะไรอยู่บ้างนะฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย จะเป็นการเปิดแบบบานพับกรีดข้างหน้าอย่างนี้นะครับ
ไม่เหมือน อ่า ใช่เปิดประตู
A few moments later.
นะครับก็ภายในกล่องก็จะเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับจะมีตัวมุมการกระแทกมาให้ทั้ง4มุมเลยอันนี้มันจะเป็นโฟมเนาะ
ใช่ฮะ
โฟมเหมือนโฟมยางเลยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็จะเป็นโฟมที่กันขาอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกล่อง
Accessory Box
ก็คือกล่องที่มี
อุปกรณ์
อุปกรณ์นะครับพวกชุดน็อตต่างๆนานาอยู่ด้านในเดี๋ยวเรามากรีดให้ดูกันว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ
อ่า ครับ
อันดับแรกเลยนะครับก็คือนี่เลย สติกเกอร์ซึ่ง SIGNO E-Sport จะต้องมีสติกเกอร์แบบนี้
ของแท้ใช่
ทุกรุ่นนะครับ นะฮะ ไว้แปะอะไรก็ได้ แล้วก็ สินค้า ประเภทโต๊ะหรือเก้าอี้นะครับ จะมีการรับประกัน อยู่ที่1ปี อยู่ที่1ปีนะครับตัวนี้จะเป็นใบรับประกันก็ให้กรอกรายละเอียดบอกแม่งทุกอันนะฮะ
ใช่บอกทุกคลิป
กรอกรายละเอียดแล้วก็ส่งมานะครับหยอดตู้ไปรษณีย์ไม่ต้องใส่ซองนะไม่ต้องใส่ซองนะครับไม่ต้องใส่ซองนะครับ ใบนี้ก็คือ ใบ
คู่มือ
คู่มือนะฮะคู่มือการประกอบนะครับเขาเขียนไว้เลยเดี๋ยวให้ดูว่าใน รายละเอียดในแผ่นนี้มีอะไรบ้างไปใกล้ๆนิดนึง นี่เลยนะครับ เขาเขียนไว้เลยว่าคู่มือการประกอบเนาะ สำหรับรุ่น GT 101 นะฮะ รายละเอียดด้านในเนี่ยก็จะมีบอกเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ
อินโฟต่าง
รายละเอียดต่างๆว่ามีชุดน็อตมีอะไรต่ออะไรบ้างนะครับ ดูได้จากตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีวิธีประกอบ
ๆใช่ฮะ
มันจะเป็นตามขั้นตอนหมายเลขอย่างนี้ เราก็ดูตามไปได้เลยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยกี่หน้าเนี่ยประมาณ 3-4 หน้าเนาะ 3 หน้านะครับ
ใช่ แนะนำว่าให้ดูชุดน็อตดีๆน็อตแต่ละตัวความยาวไม่เท่ากัน
นะครับ ไม่ยากนะไม่ยากประกอบไม่ยากแต่วันนี้ที่เราจะมาประกอบกันเนี่ยเราจะไม่ได้ประกอบตามคู่มือนี้แต่ก็จะใช้อ้างอิงกันได้นะครับคือจะดูเราประกอบก็ได้หรือจะดูตามคู่มือนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ของชิ้นต่อไป นะครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นชุดไฟนะครับชุดไฟที่อยู่ที่หน้าท็อปโต๊ะซ้ายและขวา
ใช่
นะ จะมี2ด้านอ่ะลองไปให้ดูใกล้ๆครับ ด้านในของตัวห่อเนี่ย
อืม
มันจะมีสายไฟเนาะสายไฟที่ไว้ลอดใต้โต๊ะอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ฮะเป็นปลั๊กนะ
นะครับแล้วก็มีชุดน็อตอยู่ ซึ่งน็อตเนี่ย ไม่มีขาดแน่นอนเพราะว่าเราให้เกินนะครับให้เป็น
ใช่
spare part ไปด้วยนะครับ ต่อมาก็คืออันนี้จะเป็นชุด
ที่แขวน
ที่แขวนหูฟังแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับอันนี้ต้องไปยึดติดกับโต๊ะ
ที่วางแก้ว
ส่วนอันนี้จะเป็นเหล็กแดงที่เอาไว้ค้ำคานโต๊ะนะครับทำให้โต๊ะเนี่ยไม่โยกเยกเนาะ
ใช่
ถ้ามันไม่มีตัวเนี้ยมันจะทำให้โต๊ะโยกนะครับ ก็จะมี2ด้านซ้ายกับขวา ส่วน ถุงสุดท้ายนะครับ ในนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย นี่เลย
อุปกรณ์ในการประกอบ
ก็จะมีไขควงให้ด้วย1อันนะฮะอย่างนี้ แล้วก็เป็นขาอันนี้เป็นขา ที่ไว้เขาเรียกอะไรนะขารองที่อยู่กับ
ใช่ ขาโต๊ะอีกทีหนึ่ง
ขาโต๊ะอีกทีหนึ่งนะฮะ
ไว้ปรับองศาได้
ส่วนอันนี้เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับมีให้2ตัว มีให้2ตัว แล้วก็
เป็นชุดน็อต
ในห่อ จะมีชุดน็อตดำ คือ2ห่อนี้รู้สึกว่าจะเท่ากันแต่จะใช้งานคนละที่เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเล็ก ถ้าน็อตเหลือนะครับไม่ต้องตกใจนะมันไม่ได้ว่า
ประกอบผิดนะ
เราใส่ไม่ครบนะ มันไม่ใช่ว่าเราใส่ไม่ครบนะครับแต่ว่าเราเผื่อไปให้เราเผื่อไปให้ นะ อ่ะมาดู อย่างต่อไปนะครับเอานี้ก่อนเลยดีกว่า
เดี๋ยวลืม
อันนี้ก็คือ
คานค้ำโต๊ะ
คานที่เอาไว้ขึ้นไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่แล้ว
อันนี้คานที่เอาไว้ค้ำโต๊ะนะฮะ
ค้ำ ใช่
เป็นคานที่เอาไว้ค้ำโต๊ะ
เป็นสองเส้นเนาะ
เป็นสองแท่งสองเส้นนั่นแหละนะครับ
ใช่ เส้นก็ได้แท่งก็ได้
ส่วนชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นขาโต๊ะ ลืมบอกไปว่าคานตรงนั้นก็เป็นเหล็กนะเป็นวัสดุเป็นเหล็กนะครับตรงนั้นอ่ะ เป็นเหล็ก
นี่
เดี๋ยวค่อยให้ดูอีกทีก็ได้ ส่วนนี้เป็นขาโต๊ะนะครับไม่รู้ด้านไหนตอนนี้งงเหมือนกันเดี๋ยวตอนใส่เดี๋ยวถึงจะรู้นะครับวัสดุเนี่ยมันก็จะเป็น
เหล็กเหมือนกันขึ้นรูป
เหล็กนะฮะ แล้วก็ที่ตัวด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นพลาสติกหุ้ม ตัวกันลื่น นะครับเป็นกันลื่น รูปทรงของขาเนี่ยมันจะเหมือนไงตัว Y ป่ะ
วายกับหัว
นะครับ Y อ่ะโอเค
วายไปแล้ว
ตัวนี้เป็นโฟมต้องรีวิวโฟมได้ไหม
อืม
<laughs> อ่ะเอาโยนทิ้งไปครับพวกนี้
อืม
และนี่ก็คือชิ้นส่วนสำคัญนะครับถ้าไม่มีตัวนี้มันจะเรียกว่าโต๊ะไม่ได้นะฮะ
ใช่ ใช่ฮะ
นี่ก็คือแผ่นหน้าท็อปโต๊ะนะครับหรือแผ่นไม้หน้าโต๊ะนั่นแหละนะครับ
ใช่แล้วครับ
แผ่นไม้หน้าโต๊ะตัวนี้ความยาวมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ
117.5 เซนติเมตรฮะ
แล้วไอเนี้ยด้านเนี้ย
ความลึกอยู่ที่60เซนติเมตร
ส่วนสูงจากตัวโต๊ะเนี่ย
ถึงพื้นจะอยู่ที่75เซนติเมตรครับผม
นะครับ ตัววัสดุของแผ่นนี้ก็คือมันเป็นไม้นั่นแหละนะครับเป็นไม้อัดเนาะ
เป็นไม้ปาติเกิล
เป็นไม้อัดที่มี อะไรนะ
ปิดผิวด้วยลายคาร์บอน
นะครับเป็นลายคาร์บอนนะอันเนี้ยลายคาร์บอนซิ่งเลย
ใช่ แล้วประเด็นคือเราติดข้างหลังให้ด้วย
ใช่มันมีทั้ง
ทั้งหน้าทั้งหลัง
หน้าและหลังนะครับแล้วก็
แล้วก็ขอบโต๊ะอีก
ตัวแผ่นโต๊ะมีโลโก้จุดเดียวคือจุดนี้เหมือนรุ่นพี่มันเจ้าตัว
ใช่
GT 100 นะครับ
อยู่มุมขวานะฮะ แล้วก็รูร้อยสาย
มี รูร้อยสายรูช่องลอดสายไฟอ่ะ
ใช่
ให้2จุดนะครับตรงนี้
อันนี้นะครับ
ก็ของในกล่องอ่ะเดี๋ยวถือก่อน เอาไปถือไว้ตั้งๆนี้อ่ะเดี๋ยว โอเค ของในกล่องมีเท่านี้เลยเดี๋ยวเรากล่องออกไปก่อน แนะนำว่าตอนประกอบนะครับให
หาที่โล่งๆ
้ ผู้ชมนะฮะ หาอะไรมาเป็นฐานแบบเราเนี่ยนะครับเราใช้ลังของมันเป็นฐานหรือถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นพวกโต๊ะอะไรก็ได้นะครับที่มันวางได้แล้วเราเอากระดาษปูนะครับ
ใช่ เสื่อก็ได้ ใช่ฮะ
แล้วเอาหน้า top เนี่ย
คว่ำลงไปก่อน
คว่ำหน้าลงนะคว่ำหน้าลงนะครับ
เอาโลโก้ลงไปก่อน
คว่ำหน้าลงไปก่อนนะอันนี้คือขั้นแรกแล้วนะ นะครับเดี๋ยวอันนี้จะเป็น ขั้นแรกในการประกอบแล้วแต่ว่าแอดจะไม่ได้เป็นคนประกอบเองจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะฮะทางด้านการประกอบ GT 101 นะครับ
ใช่ฮะ
ที่อะไรนะเขาเรียกว่าผู้ชำนาญการ
ผู้ชำนาญการพิเศษ
นะฮะมาประกอบให้ดูนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งเขาประกอบมาเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นตัวแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ฮะประกอบมาค่อนชีวิตของเขาแล้วนะฮะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็จะมาประกอบเจ้าตัว GT 101 กันนะฮะเป็นวิธีของแอดเองซึ่งจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะอันนี้อาจจะไม่ตามคู่มือนะฮะแต่ รับรองว่ามันง่ายและสะดวกกว่าขั้นแรกเราก็เอาคานเข้ามา ให้เราสังเกตนะครับไอคานตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตัวหนึ่งอ่ะ จะมีรูแบบนี้ ไอรูแบบนี้ให้เอาไว้ด้านบนก็คือให้เอาไว้ใกล้กับตัวที่สอดสายเคเบิล ซึ่งจะเป็นวิธีที่ถูกนะครับนี่ เอาไว้ใกล้กันอย่างนี้ แล้วก็ขันน็อตยึดได้เลยครับตรงโต๊ะตรงเพจโต๊ะเนี่ย มันจะมีรูน็อตที่ทำเป็นเหล็กไว้ให้อยู่ก็ขันน็อตตัวยาวตัวนี้เข้าไปได้เลย ตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้เข้าไปได้เลย
ไปดูใกล้
ขันให้พอเสมอก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ขา เอาขามานะครับวิธีดูง่ายๆครับสีแดงจุดสีแดงอันนี้ ทำยังไงก็ได้ให้มันมาอยู่ข้างหลังอย่างนี้ครับ ก็คือนี่อยู่ด้านนี้ เสร็จแล้วมันจะอยู่เป็นอย่างนี้ครับ รูปทรงของมัน
ก็คือต้องเอา ด้านนี้
ออกมาด้านหน้าโต๊ะ
ให้มาอยู่ตรง
ที่กำแพงอ่ะ
รูลอด
ใช่ครับ แต่แล้วทีนี้เราก็ใช้น็อตไซส์ตัวเดิมที่ให้มาอีกถุงหนึ่งอ่ะ ไขเข้าไปได้เลยตรงนี้มันจะมีรูอยู่ แบบนี้ แล้วก็ยึดทั้งสองข้างก่อนค่อยขันให้แน่น
ต้องใช้หกเหลี่ยม
ที่ให้มาครับ
ก็ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะฮะ
ใช่
ด้านนู้นด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแอดเคยจับเวลาให้นะตัวหนึ่งใช้เวลาประกอบจริงๆนะ7 นาที
งานคงน่ารัก
รวมกันประมาณ100 กว่าคนประมาณ49ครับยกทั้งออฟฟิศมาเลยครับ ทีนี้ก็จะเป็นค้ำแดง ค้ำแดงนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้โต๊ะเราอ่ะไม่โยก ซึ่งตัวนี้จะไม่ได้ใช้น็อตตัวยาวเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะใช้น็อตเป็นน็อตตัวสั้นอย่างนี้ ฝั่งละ2ตัวนะ เดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ จะเป็นน็อตตัวสั้นแล้วนะเฮ้ยใกล้ไป
เออ
อันเนี้ยเอาจริงๆแล้วอ่ะมีหลายคนนะสงสัยนะสรุปติดยังไงอย่างนี้หรือติดอย่างนี้หรืออย่างนี้ เหมือนกันฮะติดยังไงก็ได้ครับแค่ให้มันเหมือนกัน
ก็ คือได้ทั้งสองด้าน
แต่แค่ว่าให้มันเหมือนกันทั้งสองฝั่ง
เออ
ก็ไขเข้าไป ตัวนี้จริงๆแล้วจะประกอบง่ายกว่าตัว GT 101คือ
ง่ายกว่าที่100
GT 100พูดผิดซึ่งจะประกอบง่ายกว่ารุ่นพี่เยอะ
เขาไกด์รูมาให้ค่อนข้างใหญ่
จริงๆเนี่ยถ้าจนถึงตอนนี้ใช่ไหมจริงๆก็ถือว่านับว่าเสร็จแล้วก็ได้นะ ทีนี้ก็ใส่ล็อกใส่ไอ้นี่
หมุดขาโต๊ะ
ตัวปรับระดับ ตัวนี้นะครับ นี่ ก็ใส่ไป แล้วค่อยมาปรับทีหลัง แล้วก็จริงๆอ่ะแอดอยากจะแนะนำว่า ให้ใส่ตัวที่วางแก้วกับที่แขวนหูฟังก่อนที่จะคว่ำโต๊ะนะเพราะมันจะไขง่ายกว่าเอาละครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนขั้นตอนสุดท้ายแล้วของทางฝั่งด้านนี้นะก่อนที่จะข้ามไปใส่ไฟอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวที่วางแก้วจริงๆจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ จะมีที่วางแก้วกับ
ที่แขวน
ที่แขวนซึ่งไอตัวที่วางแก้วอันนี้จะพิเศษกว่ารุ่นพี่มัน GT 100ก็คือมันต้องใส่ไปแบบนี้ก่อน
มันต้องประกอบกันก่อน
มันต้องประกอบกันก่อนแล้วค่อยใส่ซึ่งมันพิเศษยังไงเดี๋ยวจะให้แอดบอยบอกตอนที่รีวิวโต๊ะอีกรอบหนึ่ง ก็ใส่เข้าไปเลยครับไขไปเลย เลือกเอาเลยนะฮะว่าจะใส่ฝั่งไหนฮะซ้ายขวาซึ่งจะมีรูให้อยู่แล้วมีรู marker ให้อยู่แล้ว
A few moments later.
โอเค ทีเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของไฟจริงๆอ่ะแอดแนะนำให้เอาตัวกิฟต์ตัวเนี้ยที่จะให้มา ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นกิฟต์ไฟ มันจะเป็นกิฟต์ล็อกสายไฟเนี่ยเดี๋ยว ให้ เนี่ยครับที่มันจะเป็นชุดมาอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย
มันจะเป็นกาวสองหน้า
ที่มันจะเป็นสายไฟเนี่ย กับกิฟต์ตัวนี้ที่จะแถมมาให้เนี่ย
อืม
ให้มายึดไว้ที่ฝั่งตรงที่มีคานแดงเนี่ย
ก็คือมันเป็นกาวสองหน้าใช่ไหม
ให้ลอกออกเนี่ยแล้วก็แปะไปเลย
ใช่ฮะ แปะด้านหลังนะ
แปะด้านนี้นะฮะ แปะไปก่อน
แต่เข้ากับเหล็กคาน
ใช่ แปะไปเลยครับให้มาเท่าไหร่ใส่ไปเลย
ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องระยะห่างนะฮะ
ทีนี้ก็สายไฟ นี่นะครับที่ให้มาก็ใส่ไปก่อนเลย ใส่ไปเลย
ร้อยเข้าไปกับตัวกิฟต์นะฮะ
ใช่ฮะมันจะเป็นกิ๊บหนีบ
ทีนี้ก็ ด้านนี้เสร็จแล้วทีนี้ก็กลับด้าน พลิกกลับมา
ก็คือโต๊ะ
กลับบ้านได้
นะครับอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วนั่นคือขั้นตอนของการใส่ไฟ ซึ่งไฟตัวนี้ใส่ง่าย อย่างแรกเลยเราก็เอาสายตัวนี้เนี่ยเห็นไหม ถ้าอย่างฝั่งขวาเนี่ยจะมีสายหัว USB กับสายที่เป็นสายพินเอาไว้ต่อไฟจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น จากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะอ่ะ เราก็ใส่เข้าไปในรูตรงนี้ ใส่เข้าไปในรูตรงนี้ ใส่เข้าไปให้หมดเลย ทีนี้เห็นไหมพอใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บ นี่ มันก็จะพอดีเลย ทีนี้แล้ว ก็จะเป็นน็อตตัวเงินที่ให้มาในถุงไฟเนี่ยแหละฮะนี่ เป็นน็อตสีนี้ตัวนี้เขาจะจริงๆใช้ทั้งหมด6ตัวแต่จะให้มาเกินนะตัวนี้ ไม่ต้องแปลกใจอะไร ก็ไขเข้าไปได้เลย ทำเหมือนกันนะฮะสองฝั่งเหมือนกันเลยมีรูอะไรตำแหน่งเดียวกันหมด
2,000 years later.
โอเค ตอนนี้ก็ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการต่อกิฟต์ก็เนี่ย สายไฟตอนแรกที่เราร้อยเข้าร้อยไว้ใต้ตรงกับเหล็กคานเนี่ยเราก็มาต่อได้เลย ทั้งสองฝั่งนะทำเหมือนกัน
จะดูเขี้ยวดีๆนะฮะ
ดูเขี้ยวดีๆจริงๆมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่เนี่ยก็เนี่ยครับ ใส่เข้าไปได้เลยเหมือนกันทั้งสองทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ ตัวนี้ ที่ผมบอกไปว่า ไอ้ตรงนี้มันดีกว่ายังไงโหมดไฟอะไรยังไงน่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน โหมดไฟ นี่นะฮะไฟของเจ้าตัว GT101
หรือ Escape
Escape
ตรงนี้ไฟมันค่อนข้างสว่างเนาะ ก็เลยมองอาจจะไม่ค่อยชัด
ปิดไฟหน่อยอ่ะ ปุ่มเปลี่ยนไฟโหมดไฟเนี่ยฮะก็จะใช้ปุ่มเนี่ยฮะที่เป็นรูปปิดเนี่ยแหละครับกดเปลี่ยนได้เลย ตัวนี้จะมีโหมดไฟทั้งหมด
8 โหมดฮะ
8 โหมด แบบนี้เลยครับตามนี้เลยโหมดไฟ
แค่แตะนะครับไม่ต้องกดเนาะ
จริงๆแค่แตะเบาๆเนี่ยขาแมงวันมาโดนนี่ก็อาจจะติดแล้วนะฮะเซ็นเซอร์ตัวนี้ดีมาก เอาละนะครับทีนี้เรามาดูความพิเศษของเจ้าตัวที่วางแก้วตัวนี้กันที่บอกว่ามันดีกว่ารุ่นพี่มันยังไง ก็คือตัวเนี้ยอย่างตัวรุ่นเก่าเนี่ยมันจะบิดพับเก็บอะไรไม่ได้แต่ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหม มันบิดพับเก็บได้ ซึ่งอย่างบางทีเราไม่ได้อยากใช้ใช่ไหมเราก็บิดพับเก็บไปซึ่งจะไม่ได้มาแบบ รำคาญอะไรเราเผื่อเราจะวางแขนวางของอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถบิดออกมาได้บิดได้หมดเลย นี่ตัวนี้จะพิเศษกว่ารุ่นพี่ของมัน ไม่ได้ทำได้แค่ที่วางแก้วนะฮะ ตัวนี้ทำได้ตัวเกี่ยวหูฟังตัวที่แขวนหูฟังก็สามารถทำได้ เอาละครับเราก็มาสรุปกันเจ้าตัว GT 101 Escape นะฮะตัวนี้ราคาหน้าร้านนะฮะจะอยู่ที่ 3,590 นะครับ ซึ่งขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่1กว้างเนี่ย 117.5 เซนสูง70
117.5
เซน
75
75 เซนแล้วก็กว้าง60
ใช่ฮะ
เซนนะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะ มาตรฐานอ่ะจริงๆแล้วถ้าพูดกันตามตรงคือมันคือไซส์มาตรฐานที่ใช้กันทั่วไป
ใช่ ใช่ฮะสำหรับคนมีพื้นที่จำกัดนะเผื่อใครอยู่คอนโด
ใช่ครับผมซึ่งตอนนี้สามารถหาซื้อได้แล้วทุกที่นะที่เป็น
ใช่ฮะ
ร้านค้าขายอ c เซสซอรี่ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยหาซื้อได้หมด
ใช่
ซึ่งจะไม่ขอบอกชื่อนะว่ามีที่ไหนบ้าง
ใช่ไปหาดูเอา
<laughs> ไปหาดูเองครับ
จำไม่หมดเลยมันเยอะ
ใช่มันเยอะมันเยอะมากเลยตัวแทนเราอะ
ใช่มันเยอะมากครับ
มีแบบอยู่ทั่วประเทศอะ
คลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วก็มาจริงๆก็คือมาสอนประกอบเก้าอี้กัน
แล้วก็ ใช่ฮะ
ประกอบโต๊ะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะตึกตึกไหม
<laughs> นะครับ
ใช่
จบแล้วครับผมสวัสดีครับ